สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังนะครับจากทางด้าน YouTube Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังนะครับจาก Facebook แมงเม่าสำราญนะครับ เช้าวันอังคารนะครับวันนี้ ยี่สิบ นะฮะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับว่าอย่างไรบ้างนะครับ ตลาดหุ้นก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่เรียกว่าซบเซา นักลงทุน ที่เป็น ท่านบริษัทที่เป็นโบรกเกอร์ต่างๆนี่ก็ เหงานะฮะหลายท่านก็บอกโอ้ยนะ ก็เป็นช่วงแบบนี้ครับเป็นจังหวะแบบนี้ครับสลับกันไปกับจังหวะที่มัน เรียกว่าตลาดคึกคักนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา นะก็ บรรยากาศมันก็ เป็นช่วงที่ ปรับตัวนะครับในเรื่องของแนวโน้มนะครับซึ่งบ้านเราเองก็เช่นกันนะครับ นะตลาดหุ้นทั่วโลกก็เช่นกันก็ฟื้นมาหมดเพียงแต่ตลาดบ้านเรายังไม่ฟื้นนะแบบ ขาขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ค่อยๆทยอยฟื้นจากจุดต่ำสุดนะแถว หนึ่งพันแปดสิบห้า นะครับขึ้นมาเรื่อยๆตลาดหุ้นในฝั่งของอเมริกาวันนี้ก็อยู่ในแดนบวกหมดเลยนะครับดาวโจนส์เมื่อวานปิดบวกไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ศูนย์จุดศูนย์เก้า NASDAQ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับแล้วก็ ดัค เยอรมันครับบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดยุโรปอื่นติดลบนิดหน่อยนะครับไม่มากมีอิตาลีติดลบเยอะหน่อย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสนะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดเอเชียเช้านี้ก็ตอบสนองในแดนบวกหมดเลยนะครับเปิดทำการมาเนี่ยก็เรียกว่า สามสี่ ตลาดแล้วนะครับนิกเกอิสองสองห้าญี่ปุ่นครับเปิดมาทำการก็บวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ไดสามร้อยจีนครับบวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กอสปีเกาหลีใต้บวกเช่นกันครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ บ้านเราก็น่าจะได้จังหวะในการฟื้นตัว rebound ขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่ย่อตัวลงไปนะครับจากการทดสอบนะฮะบริเวณแนวต้านนะครับเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ โดยประมาณนะครับเมื่อวานปิดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับก็เรียกได้ว่าติดลบไปแปด แปดจุด นะ แต่ก็มีข่าวที่น่าสนใจผมจะบอกว่าในเรื่องของ จี ดี พี growth เนี่ยนะ จี ดี พี ที่สภาพัฒน์เขา มีการประกาศออกมาในไตรมาสหนึ่งนะฮะมีเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ นะใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าก็กังวลนะมีกังวลนะครับเรื่องของ การคาดการณ์เรื่องของ การเติบโตทางเศรษฐกิจนะฮะบ้านเราด้วยเพราะว่าในฝั่งของ การเจรจานะครับของ บ้านเราเองกับทางอเมริกานะครับที่มีการขึ้นอัตราภาษีนะฮะก็ มีการคาดการณ์ จี ดี พี growth มาว่ามันจะย่อลงไปนะครับเร็วร้ายสุดนะก็ประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับ มันจะเปลี่ยนได้ครับถ้า ทุกอย่างมีการเจรจาเรียบร้อยนะครับซึ่งผมมองว่ายังไงก็ตามก็เจรจานะในท้ายที่สุดมันจะออกมาแบบไหนก็ไม่ใช่ไม่ใช่ศัตรูกันนะบ้านเรากับอเมริกาไม่ใช่ศัตรูกัน นะก็เป็นประเทศคู่ค้า เป็นประเทศที่ทำการค้าร่วมกันนะเพียงแต่ว่าก็คงจะหาทางออกร่วมกันว่า ในท้ายที่สุดจะเป็นยังไงแล้วก็ความเคลื่อนไหวของ เรื่องของเฟสสามเฟสสี่นะครับนะเรื่องของเงินหมื่นอะไรต่างๆก็ ทางด้านของฝากฝั่งรัฐบาลเองก็ได้มีการ สรุปมาแล้วนะครับว่าคงจะต้องเลื่อนไปนะครับ ชะลอไปเพราะว่า จะนำเงินเรื่องของ การที่จะมาใช้จ่ายนะครับนะเรื่องของ ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเอาไปใช้พัฒนาด้านอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะฮะโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน นะครับทางรัฐบาลก็ไม่ได้ดื้อ นะฮะเขาแนะนำยังไงมาก็รับฟังครับแล้วก็ออกมาในทิศทางที่ นักวิเคราะห์นะครับออกมาในทิศทางที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่านักวิชาการได้ให้ความเห็นไปครับก็ถือว่าโอเคครับ นะก็ดูวันนี้น่าจะ rebound นะครับสำหรับเซ็ต ผมอธิบายให้ฟังแล้วว่าทำไมถึงมีการย่อตัวค่อนข้างแน่เพราะว่า วันก่อนก็ให้ดูเดลต้านะครับที่เป็นดัชนี ตัวเป็นหุ้นดัชนีนะครับเดลต้ามัน overbought นะครับฉะนั้นก็ต้องย่อตัวพอย่อตัวเสร็จเซ็ตก็ขึ้นยาก นะมันดึงดัชนี นะฮะแต่ว่า ตัวอื่นเนี่ยผมเห็นโอ้ก็ใช้ได้นะก็บวกกันสดใสอยู่พอสมควร นะครับเทศกาลการจ่ายปันผลก็คงหมดไปแล้วนะครับก็คงเป็นการไปมองหาเทศกาล หาหุ้นที่จ่ายปันผล ในไตรมาสถัดไปนะครับนะวันนี้ตามสัญญานะครับก็ พูดเกริ่นๆให้ฟังนะครับว่าวันนี้จะไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวโรงแรม นะครับ อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ ท่องเที่ยวนะครับต่างๆวันนี้จะพาไปดูค่อนข้างนั้นนิดหนึ่ง แล้วก็กลุ่มที่เรียกได้ว่า น่าสนใจนะครับในการฟื้นตัววันนี้ก็คงจะเป็น ประเด็นเรื่องของนะการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจในภาพรวมนะฮะแต่ว่า ผมมองว่าไทยก็ยังยังเป็น อันดับท้ายๆนะครับก็คือถ้าเป็นหุ้นก็อยู่จัดจัดอยู่ในกลุ่มชุด ดี ด็อก อะไรเงี้ยชุด C ประมาณนี้ครับ ก็คงเป็นตัวเลือกที่เป็นลำดับถัดไปนะ ถัดจากประเทศที่เขามี การโกรธทางด้านเศรษฐกิจสูงๆนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเราอยู่ท้ายๆก็ ขึ้นท้ายๆก็ไม่ว่าแต่ว่าก็ขึ้นยังไงก็ตามผมบอกว่าเซ็ตก็ไม่ใช่มันผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะเพียงแต่ว่าคง sideway ออกข้าง นะมีการฟื้นสลับลงย่อนะครับประมาณนี้แต่ว่าจุดต่ำสุดแถว หนึ่งพันแปดสิบห้า ผมมองว่ามันผ่านไปแล้ว นะครับแล้วก็หุ้นที่ผมพาพวกเราไปดูนะฮะมันก็เรียกได้ว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปเกือบทั้งหมดแล้วมีบางตัวบางกลุ่มที่ยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ยังลงอยู่นะฮะนั่นคือกลุ่มที่ผมจะพาไปดูวันนี้แหละว่ามันได้รับผลกระทบนะครับเรื่องของ low season พอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูครับนะฮะในส่วนของ ตลาด commodity นิดนึงก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหาที่จะพาพวกเราไปดูนะครับ ตลาดน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะฮะล่าสุดก็ฟื้นตัวขึ้นมา อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถามว่า มันกลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นไหมก็ไม่ใช่ครับล่าสุดก็อยู่ที่ ตลาดน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะครับ หกสิบสองเหรียญสิบเก้าเซนต์นะครับก็ยังไม่ข้ามเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน แนวโน้มลักษณะนี้ก็เป็นแนวโน้มวิ่งในลักษณะของ sideway ออกข้างไปนะครับแล้วก็ กราฟทางเทคนิคก็เป็นลักษณะของการฟื้นตัวแต่ว่าไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ลักษณะ ไม่ใช่ลักษณะที่เป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับเป็นภาพแบบนั้นนะครับตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะการเคลื่อนไหวก็จะคล้ายๆกันคือฟื้นตัวไปแต่อยู่ใต้เส้นห้าสิบนะครับอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนี่ก็อยู่ในลักษณะแนวโน้มที่อยู่ในภาพหลักเป็นขาลงแต่ก็ไม่มีโลให้เห็นนะครับเพราะว่าทั้งสองตลาดไม่ว่าจะเป็นเบรนท์ไม่ว่าจะเป็น ไนเม็กซ์ นะฮะลงไปทดสอบ low เดิมอย่างเช่นเบรนท์เนี่ยลงไปทดสอบ low เดิมตรงหกสิบเหรียญแปดสิบสองเซนต์แล้วก็ rebound ที่เดิมนะก็ออกไปทาง sideway อยู่ในกรอบหลักขาลงนะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับในตลาดโลกนะครับก็ยังอยู่ในแนวโน้มเดิมคือแนวโน้มแข็งค่านะครับแนวโน้มแข็งค่าล่าสุดนะครับ สามสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับนะบวกอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ก็ประมาณแต่ว่านี่ฮะเส้นห้าสิบนะครับนี่เส้นสองร้อยนะครับก็ชัดเจนว่าอยู่ใต้เส้นห้าสิบ สองร้อยก็อยู่ในแนวโน้มขาลงคือแนวโน้มแข็งค่า นะก็เป็นภาพแบบนี้อยู่ ส่วนทองคำนะครับเรียกว่าหายใจรดต้นคอมากนะครับ ทองคำในตลาดโลกเนี่ยลงไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันครับแต่ก็ไม่หลุดนะครับ นี่ฮะไม่หลุดนะครับอ่ายังยืนเหนือเส้นห้าสิบวันได้อยู่ฉะนั้นแนวโน้มหลักของทองคำเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แต่นักลงทุนก็ไปดู ดี อาร์ นะครับ ดี อาร์ ที่เกี่ยวข้องกับทองคำ นะเช่น โก สิบเก้า นะครับ โก ศูนย์สาม อะไรพวกนี้ครับนะที่เป็นลักษณะนั้นก็จะออกมาคล้ายๆกันคือลงไปทดสอบแนวรับแล้วก็มี rebound เช่นกันนะครับนะก็จะดูเรื่องของการเก็งกำไรเป็นหลักนะครับว่าแนวโน้มแต่ว่าถ้าหลุดเส้นห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ย แน่นอนว่ามันไม่ใช่แนวโน้ม แนวโน้มเดิมละ ถ้าหลุดเส้นห้าสิบเมื่อไหร่ก็เป็นแนวโน้ม ขาลงนะหรือว่าแนวโน้มปรับฐานอะไรก็ว่าไปนั่นคือนั่นคือนั่นคือภาพโดยรวมครับ ถ้าไปดูในส่วนของ ถ้าไปดูในส่วนของ ดี อาร์ นะครับนะผมแวบไปนิดนึงนะมี โก สิบเก้า นะครับ เนี่ยมี โก สิบเก้า ซึ่งเป็น ดี อาร์ นะครับกลุ่มนี้จะเป็น ดี อาร์ นะเนี่ย โก สิบเก้า ก็เป็น เอ่อก็เป็นภาพของการย่อตัวลงไปแล้วก็ฟื้นตัวตรงเส้นห้าสิบเห็นไหม นี่ครับนี่ โก สิบเก้า นะครับแนวรับอยู่เก้าบาทแปดสิบนี่ก็ rebound ไปเมื่อวาน สิบห้าสตางค์นะครับ หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะโก ศูนย์สาม นี่ก็เหมือนกัน นะอันนี้จะเป็นตัวที่อยู่ใน ตระกูล ดี อาร์ นะครับก็ rebound ที่แนวรับเส้นห้าสิบเหมือนกันนะครับเส้นห้าสิบวันของโก ศูนย์สาม ก็สองบาทสี่สิบหกเนี่ยก็ rebound ขึ้นมานะครับอันนี้คือพวกที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของทองคำ นะนั่นก็เป็นภาพรวมของทองคำน้ำมันนะครับแล้วก็ตลาดเรื่องของสินทรัพย์อื่นแต่ว่า ในภาพเซ็ตเนี่ยผมคิดว่าคงจะฟื้นตัวแล้วก็ออกทาง sideway นะครับเพราะว่าตลาดมันค่อนข้างที่จะยังไม่มีปัจจัยใหม่หนุนปัจจัยใหม่ที่พูดถึงคืออะไรครับปัจจัยใหม่ที่พูดถึงคือ งบประมาณปีหกเก้านะครับ เนี่ยงบประมาณปีหกเก้าถ้าผ่านเนี่ยมันก็หมดหมดมันก็มีปัจจัยบวกเข้ามาแล้วสองนะครับเรื่องของการเจรจาของทรัมป์นะกับเรื่องของอเมริกานะครับอย่างไรก็ตามมันก็อยู่ในกรอบเหลือประมาณสองเดือนนะฮะก็ว่ากันไป นะแต่ไงก็ตามผมมองว่าเขาไม่ใช่ศัตรูนะครับ นะก็คงจะหาทางออกร่วมกัน นะเพราะว่า บ้านเราเองก็ได้ดุลการค้าเขาเยอะนะครับ นะเขาก็เสียเปรียบดุลการค้าเยอะนะก็ไปคุยกันว่าเราจะ แลกเปลี่ยนยังไงนะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของการขึ้นภาษีนะครับเขาไม่ได้อยากได้นะครับ คือไม่อยากได้ไม่ได้ไม่อยากได้แบบภาษีตามที่เขาเรียกร้องมา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆเขาไม่ได้อยากได้แบบนั้นเขาเขาอยากได้ให้เจรจา นะว่าอ้าวเราจะซื้ออะไรของเขาบ้างเราจะไปลงทุนอะไรของเขาบ้างเพื่อที่ให้ดุลการค้ามันใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ก็ก็เป็นภาพแบบนั้นมากกว่านะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวที่เรียกได้ว่า เป็นประเด็นที่ จะนำเสนอในเช้านี้นะครับจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมผมไล่มาตั้งแต่กลุ่มสนามบินนะครับ ตัวนี้ถือว่ายังไม่ฟื้นนะครับในกลุ่มของ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์เราเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย เอ โอ ที บวกมาห้าสิบสตางค์ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูกราฟเดือนนะครับของ เอ โอ ที เราเห็นว่ามันอยู่ที่ oversold ในกราฟเดือนเลยนะครับแล้วก็แนวรับบริเวณ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า ตรงนี้นะครับมัน rebound มาสองรอบแล้วก็ทดสอบสองรอบ นะแท่งเทียนแท่งนี้ครับเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคม ก็ยังทดสอบบริเวณ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า ก็ยังไม่หลุดแนวรับนี้นะ นะเดือนที่แล้วเดือนเมษาก็ทดสอบจุดนี้ นะฉะนั้นบริเวณแนวรับนี้ผมถือว่าเป็นแนวรับที่มีความสำคัญมากมีนัยยะ แล้ว อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ในกราฟเดือนของ เอ โอ ที ณ ปัจจุบัน ก็ยัง oversold ในกราฟเดือนนั่นเป็นเป็นตัวเดียวในกลุ่มของ หุ้นตัวใหญ่ในในชุด A นะครับที่ อาร์ เอส ไอ อยู่ใน oversold ในกราฟเดือนซึ่งก่อนหน้านี้ผมเล่าให้ฟังแล้วว่า หุ้นที่อยู่ใน oversold ในกราฟเดือนในหุ้นชุด A เนี่ย นะในตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายตัวนะนะกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับที่ปัจจุบันก็ยังอยู่ยังแช่อยู่ก็เป็นเดือนที่สองนะครับเป็นเดือนที่สองที่ เอ โอ ที อยู่ที่ oversold ในกราฟเดือนครับโดยปกติก็จะ rebound ตำแหน่งนี้ตามเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า เข้าสู่สู่ช่วง high season high season ก็จะเป็นไตรมาสสี่เป็นต้นไป นะไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่วง high season ก็คือประมาณเดือนตุลาเป็นต้นไปเข้าสู่ช่วงช่วงนี้จะเป็นช่วงมรสุมนะ การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นช่วง low season ครับนั่นก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยอยากคือมันฝนตกนะฝนตกพายุอะไรแบบนี้ก็เที่ยวไม่สนุกนะส่วนใหญ่ก็จะไม่มากัน นะฮะประมาณนี้ อ่ะอันนี้คือตัวแรกนะครับตัวที่สองจะเป็นกลุ่มของ สายการบินนะครับที่ยังทำการอยู่ก็จะมีตัวของ บี เอ นะครับนะบางกอกแอร์เวย์ เดี๋ยวการบินไทยเขากำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นะใครคิดถึงการบินไทยก็แต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ทำงบอยู่นะเห็นว่าแหมงบดีนะเดี๋ยวกลับเข้ามาในตลาดอีกรอบหนึ่งนะ บี เอ นะครับเนี่ยมันก็เป็นขาลงมาพร้อมกันนะครับแล้วก็ณปัจจุบัน บี เอ อยู่ที่ oversold ในกราฟ week นะครับ oversold ในกราฟ week เนี่ย แนวรับที่อยู่ใน oversold ในกราฟ week ผมคำนวณไว้อยู่ สิบสองจุดหก นะครับ แต่ตอนนี้อยู่ สิบสามจุดแปด แต่ อาร์ เอส ไอ แตะแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ล่าสุด ยี่สิบเก้าจุดหกเก้า นะอยู่ที่ oversold ในกราฟ week นะครับเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกหลุดเส้น สองร้อย week แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นขาลงในภาพระยะสั้นระยะกลางนะครับก็ต้องไปดูว่าจะมีการปรับฐานถึงกราฟเดือนหรือเปล่า นะถ้ากราฟเดือนนี้ก็อยู่ในช่วงอันตรายเพราะว่าเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบมันตรงนี้ครับสิบหกบาทเป็นแนวรับที่อยู่ในกราฟเดือนแล้วผมก็บอกนักทุนที่พวกเราเข้าใจแล้วนะครับว่ามัน overbought ในกราฟเดือนไปเนี่ยครับ บี เอ นะครับ overbought ในกราฟเดือนตุลานะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าตามหลักเทคนิคผมก็ถือว่าจบรอบในกราฟเดือน นะมันจะลงที่ oversold ในกราฟเดือนได้ไหมสบาย นะเพียงแต่ว่ามันจะลงไปที่ไหน นะเราวัดจาก Fibo ดูนะครับนี่ฮะจุดที่มันจะลงไป oversold ในกราฟเดือนเนี่ยง่ายๆคือต่ำกว่าสิบบาท ตัวเลขที่อยู่ใน Fibo ประมาณ เก้าจุดหกเจ็ด นะครับประมาณนี้ นะนั่นคือจุด oversold ในกราฟเดือน นี่ฮะ สิบสองจุดหก นี่ยังไม่ใช่นะครับเป็น weak oversold นะแต่ถ้าเก้านะคือต่ำกว่าสิบบาทเมื่อไหร่ตัวนี้จะถึง oversold ในกราฟเดือนครับประมาณนี้ฮะนี่ครับแนวรับนี้ นะนี่ฮะ overbought ในกราฟเดือนครับแล้วก็จบรอบนี่เป็นเรื่องธรรมดาทางเทคนิคผมไม่ได้คิดว่ามันจะมันจะแปลกอะไรนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับคือ เอ เอ วี นะครับ เนี่ย เอ เอ วี นะครับเนี่ยตัวเนี้ย oversold ในกราฟเดือนไหมเรียกว่าแตะแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ในกราฟเดือนตอนนี้ สามสิบจุดห้าสอง อ่าพวกเราเชื่อไหมว่าราคานี้คือราคาตอนโควิด นี่ครับต่ำกว่าบาทสามสิบสี่ลงมาจนถึงหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์เป็นราคาช่วงโควิดนะ นะ เอ เอ วี เนี่ย ขึ้นไปจากหลังโควิดไม่ overbought นะครับนะชนเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบมันแล้วก็ร่วง นะอันนี้คือภาพของเขานะครับนะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสายการบินสองตัวตัวที่ขึ้นไปจนสุดคือ บี เอ ครับอันนั้นขึ้นไปจนสุดเลย ขึ้นไปถึง overbought ในกราฟเดือนแล้วก็จบรอบแต่ เอ วี ไม่ถึง overbought ในกราฟเดือนขึ้นไปแค่เฉพาะเส้นห้าสิบมันนะครับแถวสองบาทห้าสิบแล้วก็ร่วงลงมา นะอันนี้ให้ให้ดูในภาพรวมว่าเป็นภาพแบบนี้เลยนะครับเป็นภาพแบบนี้เลยนะนี่ เอ เอ วี ทีนี้ไปดูกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมบ้างนะครับนะที่เป็นโรงแรมนะครับไล่มาตั้งแต่มิ้นนะครับมิ้น เนี่ยพวกนี้นะครับเราจะดูว่ากราฟทางเทคนิคเห็นไหมฮะ มันเป็นมันออกทาง sideway นะพอลงมาแถวสักยี่สิบสี่บาทบวกลบเนี่ยก็จะ rebound ขึ้นไปอาจจะชนยี่สิบเจ็ดบาทหรือขึ้นไปสูงสุดยี่สิบเก้าบาทห้าสิบแล้วก็ร่วงลงมาเป็นลักษณะ sideway ออกข้าง มันอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่กราฟ week นะครับเนี่ยเนี่ยเป็นกราฟ week นะครับ อยู่ในกราฟ week นะฮะยี่สิบสี่บาทแนวรับยี่สิบสองบาทแนวรับด้านล่างนะครับสามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าก็อยู่ด้านบน นะเป็นลักษณะวิ่งแบบ sideway ในกราฟ week นะครับนี่ก็เป็นตัวที่ไม่ได้ขึ้นลงแบบสุดแต่ว่ามันขึ้นลงสุดในกราฟ day เท่านั้นนะจาก oversold ในกราฟ day ตรงนี้ขึ้นไป overbought แล้วก็ oversold แล้วก็ sideway ออกข้างใช่ไหม นะเป็นภาพแบบนี้คือมันเป็นลักษณะ sideway ในภาพระยะกลางยาวนะครับตัวของมินในขณะที่ CENTEL เนี่ย จบรอบนะครับเพื่อนทุน นะจบรอบคือคำว่าจบรอบคือกราฟเดือนครับ นะมันขึ้นมาตอนหลังโควิดนะเห็นไหมตอนโควิดเนี่ยเห็นไหมครับราคาเนี่ยสิบห้าบาท ขึ้นไป overbought ในกราฟเดือนเนี่ยครับเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสาม สามปีให้หลังจากโควิด overbought ในกราฟเดือนนะฮะจากสิบห้าบาทนะครับขึ้นไปห้าสิบกว่าบาทนะห้าสิบแปดบาทแล้วก็นี่ครับล่าสุดตัวของ CENTEL อยู่ที่ oversold ในกราฟเดือนกำลังจะวิ่งไปหาแนวรับเดิมในกราฟเดือนที่เคยลงตอนโควิดเนี่ยสิบเก้าบาทห้าสิบลงมาก็เป็นช่วงที่หนึ่งเห็นไหมฮะนี่แม้แต่ละอย่างนี่แบบโอ้โหนะมันนอกนั้นก็จะมีตัวขนาดเล็กขนาดกลางนะครับเอา เอส เอช อาร์ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็กำลังจะลงไป oversold ในกราฟเดือนบาทสี่สิบเอ็ดนะ นี่ครับตอนโควิดเนี่ยหลังโควิดเนี่ยครับก็คล้ายๆกันนะฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ลงแต่ว่ามันไม่ overbought ในกราฟเดือน เห็นไหม มันมีบางตัวที่ขึ้นไปสุดเลยก็คือ CENTEL บี เอ อย่างเงี้ยขึ้นไปสุดนะอันนี้ไม่นะครับเนี่ย เอส เอช อาร์ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นไปแค่ อาร์ เอส ไอ แค่หกสิบเอ็ดแล้วก็ร่วง นะดูอีกตัวหนึ่งไหมครับอย่าง ตัวของ ตัวของ เอ ดับเบิลยู ซี อย่างเงี้ยอ่ะกลุ่มโรงแรมนะเนี่ยพวกเราจะเห็นว่ามัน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 เป็นลักษณะที่ขึ้นไปแล้วไม่สุดในกราฟเดือนแต่ก็ oversold ในกราฟเดือนเช่นกันเห็นไหมครับล่าสุด เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ย อยู่ที่สองบาทสองสตางค์ อาร์ เอส ไอ ในกราฟเดือน ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า อันนี้เป็นตัวขนาดเล็กนะครับ นะหรือเอราวัณนะครับเอราวัณเนี่ยพวกเราดูนะครับคือกลุ่มพวกนี้มันจบรอบในกราฟเดือนหมดเลยเช่นเอราวัณก็กราฟเดือน อาร์ เอส ไอ อยู่ ยี่สิบหกจุดสี่แปด เนี่ยตัวนี้ขึ้นไปสุดนะครับขึ้นไปสุดเป็นอีกตัวนึงที่ขึ้นไปสุดนะเอราวัณมี CENTEL มีเอราวัณมี บี เอ ขึ้นไปสุดนะครับ overbought ในกราฟเดือนเลยนะครับหลังโควิดจาก oversold ในกราฟเดือนตอนโควิด overbought ในกราฟเดือนตอนโควิดแล้วจบรอบแล้วนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย ยี่สิบหกจุดสี่แปด ครับ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ นะฮะกอดคอกันร่วงไปเลยนะครับอีกตัวหนึ่งคือสปานะครับสปา นะให้ดูคร่าวๆสปานี่ก็เหมือนกันครับคือ นะฮะหลังตอนโควิดเนี่ยนะฮะ oversold ตรงสองบาทเก้าสิบปานนะฮะขึ้นไป overbought ในกราฟเดือนนะราคาประมาณเก้าบาทเกือบสิบบาทแล้วก็นี่ฮะ อาร์ เอส ไอ ในกราฟเดือนก็ oversold ลงไปสุดแล้วก็ลงสุดแล้ว ยี่สิบแปดจุดหกสี่ นะครับนี่คือภาพที่แท้จริงนะครับฉะนั้นเนี่ย ให้พวกเราดูดีๆว่า กลุ่มนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ มีคือขึ้นไปจนสุดรอบนะครับหลังโควิดแล้วก็จบรอบหลังโควิดเช่นกัน นะหลังโควิดสามปีแล้วก็จบรอบคือหนึ่งรอบ cycle ใหญ่ ใน cycle กราฟเดือนนะครับหนึ่งถึงสามปีแล้วก็หนึ่งถึงสามปีก็จะกินเวลาประมาณหกปีบวกลบ หกปีบวกลบขึ้นจาก oversold ไป overbought ขึ้นมา oversold จะเป็นอย่างเงี้ยเราจะสังเกตว่ากลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยลงไปพักตัวอยู่ในกรอบล่างทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับนะมีน้อยตัวนะที่ยังไม่ถึงแต่ก็น่าจะถึงนะครับเป็นภาพแบบนั้นนี่คือภาพโดยภาพรวมนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลานักลงทุนที่ลงทุนแบบเล่นรอบเนี่ยเขาก็จะรู้จังหวะในการลงทุนผมย้ำย้ำว่า จังหวะในการลงทุนมีความสำคัญมากถ้าจังหวะการลงทุนถูกต้องนะครับถ้าจังหวะถูกต้องเนี่ย แค่เข้าถูกจังหวะก็แทบว่ากำ กำเขาเรียกอะไรกำความได้เปรียบไว้แล้วกำต้นทุนที่ได้เปรียบไว้แล้ว นะการลงทุนในตลาดหุ้นแบบเล่นรอบหรือรับปันผลนะครับ keyword นะฮะหรือว่าตัวของ ตัวของ ตัวของกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จในการลงทุนแบบเล่นรอบหรือรับปันผลฟังไว้นะครับคือ คือต้นทุนครับ นะเราเข้าต้นทุนที่ไหนแค่นั้นเอง นะเพราะนักทุนหลายท่านเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นรอบเลยหรือไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนแบบรับปันผลเลยเพราะอะไรครับเข้าไม่ถูกจังหวะ เข้าไม่ถูกจังหวะคือเราไม่รู้ว่าจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรดูไปก่อนหรือจังหวะไหนควรจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนแบบไหนเข้าใจไหมครับ กราฟ day ลงเอาไหม oversold ในกราฟ day เอาไหมบางคนบอกไม่เอาขอลึกกว่านี้หน่อยขอกราฟ week อ่ะสตาร์ทกราฟ week ไปเลยแล้วไปกราฟเดือนแล้วก็รอไปไงหนึ่งถึงสามปีมันก็จะได้หนึ่ง cycle ของเขานะครับนะก็โอ้โหข่าวสารพัดเนี่ย นะนักท่องเที่ยวน้อยลง low season อะไรเงี้ยมันก็เป็นปัจจัยที่กดดันหุ้นพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาอ่าเราก็ต้องนึกถึงว่าเอ้ยบ้านเราก็มีดีนะไม่ใช่ไม่มีดีถูกไหม นะเดี๋ยวรัฐบาลก็จะ อ่าออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจอ้าวเขาไม่แจกละเฟสสามเฟสสี่เงินหมื่นก็ไม่เอาละมากระตุ้นการท่องเที่ยว นะมากระตุ้นการท่องเที่ยวมาใช้จ่ายในภาครัฐนะมากระตุ้นอ่าอะไรล่ะอ่า เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม แอล อะไรก็ว่าไปครับงั้นก็เป็นเป็นประเด็นที่ที่เราที่ที่ที่ข่าวที่ผมว่าโอเคนะนะถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ฟังความเห็นของนักวิชาการ ฟังความเห็นของคนที่เขาคัดค้านอะไรเงี้ยแล้วก็สรุปมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับก็อาจจะไม่ถูกใจ หุ้นค้าปลีกนิดนึงเพราะว่าหุ้นค้าปลีกพอมีข่าวแบบนี้มาก็ลงกันหมดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะ ซี พี โอ นะฮะเมื่อวานก็ย่อตัวแต่ว่าข่าวพวกนี้ผมไม่ได้ให้น้ำหนักนะฮะเพราะว่าไม่ว่ามันจะมีเงินหมื่นหรือไม่มีเงินหมื่นมันก็อยู่ในลักษณะโครงสร้างคล้ายๆแบบนี้อย่าง ซี พี โอ ก็เป็น sideway อยู่นะฮะ ซี พี Extra ตัวนี้ก็ลงลึกกว่าเขาหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะก็อยู่ที่ week กราฟ week กราฟอ่า oversold กราฟ week นะอยู่ในโซนนี้แบบ นะก็ลองติดตามดูครับเพราะว่า ผมคิดว่าตลาดในต่างประเทศนะตอนนี้เองเนี่ยก็บวกเกือบทุกตลาดเลยไม่ว่าจะเป็นนิเคอีเนี่ยก็บวกอยู่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ฮั่งเส็งบวกอยู่ ศูนย์จุดเก้า จีนบวก ศูนย์จุดสองห้า นะครับตลาดเวียดนามยังไม่เปิดนะครับเกาหลีใต้บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ผมว่าคิดว่าเซ็ตน่าจะ rebound แถวๆนี้แหละนะอาจจะทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันอยู่แล้วก็พวกเราค่อยไปดูว่า หุ้นที่มันฟื้นตัวเป็นพวกไหนครับแค่นั้นเองแต่ว่าผมก็ให้คร่าวๆว่า ฟื้นตัวอย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแนวโน้มในช่วงนี้นะครับจนกว่าจะเข้าสู่ไตรมาสสามไตรมาสสามไตรมาสสี่ผมคิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วสำหรับ เซ็ต Index แต่ว่าณตอนนี้ถือว่าจุดต่ำสุดนะครับของเซ็ตเนี่ยผมคิดว่าผ่านไปแล้วแหละนะเพียงแต่ว่ามันก็คงจะออกไปทาง sideway ออกรอไปก่อนครับว่า sideway ออกไปรอบไหนนะฮะจุดต่ำสุดตรงประมาณพันจุดบวกลบเนี่ยก็ถือว่าโอเค นะน่าจะน่าจะผ่านไปแล้วครับเพียงแต่ว่ามันยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนก็ฝากพวกเราติดตามด้วยแล้วนักลงทุนลูกค้านะครับสิบหกนาฬิกาครับลูกค้าเรานะครับเจอกันในกลุ่มไลน์นะครับของลูกค้านะครับก็เป็นการไลฟ์สดในช่วงของ ก่อนตลาดปิดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะซื้ออะไรบ้างนะครับวันนี้เราจะขายอะไรบ้างเดี๋ยว สิบหกนาฬิกาเจอกันนะครับสวัสดีครับ